อ่ะ ปอเปี๊ยะ อืม กินเลย
ให้หนูเอาชิ้นนี้ก่อน
อืมแกะดูดิว่ามันยืดไหม
โอเค อุ้ยยืด อร่อย
อืม
นี่ไข่มุกก็พอ
ดูดิว่ามันยืดไหม แบ่งครึ่งดิลูก แบ่งครึ่งหักแบ่งครึ่งอ่ะ
ทำมาเพื่อ
อือฮึดูดิโอ้
ว้าย
โอ้โห โอ้โห อ่ะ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  มาวินงงมาวินงง
ทอดเลย
อืม ยั่วยั่วหรือยัง
ดูเยอะ อ้าวกำลังจิ้ม
อือฮึ จิ้มจิ้มสอน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ผีหรอ
อืม
ก็มากินดิ
ยั่ว ยั่วยั่วใจยัง
จะยืดใจ
อ่ะกินยั่วหน่อยเร็ว
จะยืดใจ
อืม อืมกินเยอะๆอืม ดูมาวินทำหน้า มาวินอยากกินไหม มาวินอยากกินไหม คราวหลังจะแบ่งพี่มีนาไหม แบ่งไหม มีขนมจะต้องแบ่งพี่มีนาไหม แบ่งไหม ถ้าไม่แบ่งก็ไม่ต้องกิน ถ้าแบ่งก็กินได้ ยังไง เมื่อกี้ไม่ให้ขนมเขากินพอพี่มีนามีขนมปุ๊บนั่งหน้าเศร้าเลย
ก็บอกขอโทษ
อืมขอโทษพี่มีนายัง งั้นอดกิน อ่ะกินไหมกินไหมหยิบ กินก็หยิบเร็วๆเข้าเดี๋ยวพี่มีนากินหมดนะคนเดียวอ่ะ อ่ะเร็วๆมาวินดูดิมีชีสยืดไหม อ่ะเดี๋ยวพี่มีนาให้ละ ดูดิดูของมาวินมีชีสยืดไหม
นี่หางขึ้นแบบนี้หางอ่ะ
อ่ะดูดิ
นะนี่ ยืดมาก
พี่มนต์ลองหักดูดิ ยืดไหม อืม
ชีส
อ้าว อ้าว เร็ว
ชีส
มาวินมีไหมมีชีสยืดๆเขาไหมมาวิน
ไม่มี
อ่าไม่มีอ่ะ <laughs> วินไม่ได้ยืดหรือเปล่า วินไม่ได้ยืดหรือเปล่า
ชีส
มาวินไปสักมาด้วยนะ ใช่ไหม แล้วอะไรติดแก้มอ่ะ กูดไหมกูดไหม
ชีสด้วยจ้า
อืม <laughs> มาวินยั่วๆหรือยังลูก ยั่วๆหรือยัง นี่อารมณ์ไม่ค่อยดีนะเมื่อกี้โดนฟัดไป อืม ยั่วๆไหมน้ำมนต์
ใหญ่ ตอนยูจ้า ชีสด้วยจ้าเชียวเนี่ย
<laughs>
อร่อยมาก
หน่อยมากเนาะ อืม มาดูของมาวินกันแล้ว โอ้โห
แม่ค่ะของหมูชีสใหญ่มาก
อืม
อันนี้อะไร
น้ำปอบเปี๊ยะลูก
แซ่บ
แซ่บเลยเหรอ
อันนี้แม่มันมีนะ
โอ้โหฟักไส้กินกันหมดสรุปไม่มีใครกินเกี๊ยวเลย
ไม่มี
ใช่ไหม
มันกรอบดีนะ
อืม ฟักไส้กินกันหมดเลย
จิ้มเหมือน
โอ้วินจิ้มน้อยๆสิลูก
อู้ จิ้มเหมือนไข่
อืม
เฮ้ยนิ่ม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  อันนี้ก็ไม่ยืดยืดนะ
อืม
นิ่มนิ่ม
อันนี้ไม่ยืดลูกอันนี้คือปอเปี๊ยะ
นิ่ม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 มีซอส พี่เปียอร่อยดีนะ
อืม อ่ะเดี๋ยวแม่ไป เอาที่หั่นปอเปี๊ยะให้ก่อน อ่าไปตัดมาแล้วไปตัดปอเปี๊ยะมาให้เด็กๆละ โอ้โหวินต้องใช้ซอสขนาดนี้เลยเหรอ อ่าดูวินกินนี่ วินเป็นเด็กชอบกินซอสมะเขือเทศมาก กินข้าวขาดไม่ได้ซอสมะเขือเทศโอ้โห
โอ้ย
อืม
เกาหลี
พูดไหม พูดไม่ได้ ไม่กูดเหรอ <laughs> ยัดกัน
อุ้ยดูหน้านาวินดิ
ยัดขนาดนี้ไม่กูดเลยเหรอ
เผ็ด
โอ้โห เผ็ดอะไรอ่ะไม่มีอะไรเผ็ดเลย อ่าอันนี้น้ำ
แซ่บอะไร
อันนี้น้ำที่ไหนเนี่ย
แซ่บอะไรจ้า แซ่บอะไรจ้า
<laughs>
อร่อย อยากกินน้ำเปล่า
พี่มนต์เอาน้ำเปล่าในตู้ให้น้องหน่อย น้ำมันกาแฟพี่มนต์
กินนี้กว่า ข้างในจะมีไส้กรอก
ใช่มีไส้กรอกใช่ไหม
นี่เป็นชีสนะจ๊ะ แซ่บเลยจ้า
เอาเทเอา แก้วมาแม่เทให้
ชอบไหม
แก้วนู้นดิ
ยูยูตาไปเอหลี
เปะอีหลี <laughs> ใครสอนเนี่ยแต่จริงๆมานี่เอามาฝั่งนี้ลูก โอเค
เรียบ
เยี่ยมเยี่ยมไหม เอาน้ำ
ยูยูตาไปเอหลีเป๊ะเกาหลี
<laughs> รีวิวเป็นเลิศ อิ่มยังจะจบการรีวิวหรือยัง
ล้างค่ะ ล้างค่ะ
ยังไม่เหรอน้ำมนต์เช็ดมือหรือยัง
ไปล้างแล้ว
ล้างมือแล้วใช่ไหม
ใช่
หน้ามาวินคือ ไปติดสติ๊กเกอร์มา
ยูยู แซ่บอีหลีจ้า
พอเลย
ไอหลี แซ่บมากเลยจ้าเด็ก
พอหรือยังจบการรีวิวหรือยัง
ยังค่ะ
ยังอีกเหรออันนี้น้ำจากไหนน้ำจากร้านป้านิ่มป่ะดูสิ
ปลานิ่ม
ร้านป้านิ่มใช่ไหม
วันนี้ขายเร็วจ้ะ
อืม
ยั่ว จิ้มแล้วก็มีไส้กรอกกระจายตรงนี้นะแต่
ไหนไหนไหนมีไส้กรอก
ข้างในมีไส้กรอกนะเดี๋ยวให้ดูนะ
เดี๋ยวหาให้ดู
นี่ไงเห็นไหมคะ
ไหนไหน
นี่ค่ะนี่ไง มันก็มีไส้กรอก หยดเลย หยดพื้น
อืมอืม
เลียมันนะเลียเลยนะ
โอ้โห no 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 โอ้โหใช้ผ้าเช็ดก็ได้มั้งลูก อืม
ไส้กรอก
เละ เวน
แม่ดูเด็กเด็กเด็กๆคะดูนี่
เด็กๆคะดูนี่อ้าวเด็กๆคะดูนี่ นางชำแหละออกมาแล้วจ้าในปอเปี๊ยะมีอะไรบ้าง
ยั่วจั
อืม
ง สับ มันจะเป็นไส้กรอก แม่เอหลีอยากกินนะ หาไปซื้อเองนะสองร้านเลยนะ
หาซื้อเองเหรอ ร้านนาฟุกบอกสิร้านนาฟุก
ร้านอาฟุตนะจ๊ะ
ร้านไหนนะ
ร้านนะจ๊ะ
พูดดังๆพูดดังๆ
ร้านอาฟุตนะจ๊ะ
ร้านนาฟุกใช่ไหม
ชีสหมดแล้วมั้ง
ชีสหมดแล้วแหละแค่นี้ก่อนไหม
โอเคค่ะ
บ๊ายบายก่อนเร็ว
ยัง
บ๊ายบายก่อนเร็ว
เดี๋ยวค่อย
จ้าเดี๋ยวค่อยมาใหม่
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายยังวิน
บ๊ายบาย